สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 นะคะ วันนี้คุณครูกัลยนันท์ก็จะมาสอนเรื่องหน่วยที่ 1 งานบ้าน ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเรื่องเป็นการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยที่คุณครู พูดถึงก็อย่างเช่น เสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือ หรือว่าจะเป็นกระเป๋านักเรียนที่นักเรียนใช้เป็นประจำ เราก็ควรจะจัดให้มันเป็นหมวดหมู่ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสะดวกในการหยิบใช้งานนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการจัดตู้เสื้อผ้า การจัดตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีกระบวนการการทำงานอยู่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็จะเป็นขั้นตอนการวางแผนการทำงานนะคะ อย่างเช่นกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า เพื่อที่จะให้เสื้อผ้านี้นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย หยิบใช้ ได้สะดวกนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็น กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้าโดยมีขั้นตอนดังนี้ แยกเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยชะและใส่ไม้แขวนที่เตรียมเอาไว้สำหรับที่จะใส่ไว้ในตู้นะคะ บางอันก็จะไม่ต้องรีด เราก็จะเก็บพับให้เรียบร้อย ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่เนี่ยนะคะ เราก็ควรจะเอาไปไว้ข้างใน เสื้อผ้าที่เราใส่บ่อยๆ เราก็จะวางไว้ใกล้ๆมือ เพื่อที่ในการหยิบใช้จะได้สะดวกขึ้นนะคะ อันที่2ก็จะเป็นการปฏิบัติงานตามแผนที่เราวางไว้จากขั้นตอนที่1นะคะ เช่น ขั้นตอนในการจัดตู้เสื้อผ้า แยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย 2. รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวนให้เรียบร้อยสำหรับเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดก็พับเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 3. จัดเสื้อผ้าที่พับและรีด เอาไปแขวนไว้ให้เป็นหมวดหมู่ 4. เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่ก็เก็บไว้ด้านในของตู้ เสื้อผ้าที่สวมใส่บ่อยๆ ก็ควรจะวางไว้ใกล้ๆมือนะคะ เพื่อที่ในการหยิบใช้จะได้สะดวกขึ้นค่ะ อันที่ 3 ก็คือการประมวลผลการทำงาน เราก็จะต้องตรวจดูเสื้อผ้าที่เราจัดเก็บนะคะ ว่ามันเป็นระเบียบเรียบร้อยสะดวกต่อการหยิบใช้หรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่อง ในการจัดก็จะต้องปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นักเรียนลองไปปฏิบัติดูนะคะ เพื่อที่จะ ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดตู้เสื้อผ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ